สวัสดีค่ะ มาพบกับ Eye Opening รายการพอดแคสต์จาก Workpoint Today ที่จะพาไปเปิดโลกผ่านซีรีส์ที่เป็นกระแสในตอนนี้กับ I วาดฝันคุณาวงศ์นะคะ Emily in Paris ซีรีส์ Netflix Original กลับมาพร้อมซีซั่น2 ที่มีผู้ชายน้อยลงแต่วายป่วงไม่แพ้เดิม กับเรื่องราวของเอมิลี่นักการตลาดสาวชาวอเมริกันที่ส้มหล่นได้ย้ายมาทำงานที่เอเจนซี่โฆษณาสาขาปารีสต้องฟันฝ่าอุปสรรคในการทำงานและการจัดระเบียบชีวิตรักจากการตัดตัวเลือกที่มีมากหน้าหลายตาในซีซั่น1มาสู่ความยุ่งเหยิงกับรักสามสี่เศร้าสุดซับซ้อนของเธอในซีซั่นนี้ Emily in Paris เป็นซีรีส์เบาสมองที่นำเสนอความสวยงามของเมืองปารีสแฟชั่นที่โดดเด่นและความแซ่บของหนุ่มสาวปารีเซียงที่นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องความเซ็กซี่แล้วพวกเขายังดูเหมือนจะไม่ได้ยึดติดกับความสัมพันธ์แบบรักเดียวใจเดียวสักเท่าไหร่ด้วยนับว่าเป็นซีรีส์ที่เล่นกับ stereotype หรือแนวความคิดแบบเหมารวมว่าปารีสเป็นเมืองที่สวยงามโรแมนติกที่สุดในโลกทุกคนแต่งตัวดีแฟชั่นจ๋ามีประชากรที่สวยหล่อเซ็กซี่เก่งเรื่องบนเตียงและเปลี่ยนคนรักเป็นว่าเล่น แต่อาจจะไม่ได้สะท้อนภาพของปารีสได้จริงขนาดนั้นในพอดแคสต์นี้เราจะพามาดูว่า Emily in Paris ทั้ง2ซีซั่นสะท้อนภาพจริงของปารีสได้แค่ไหนและคนฝรั่งเศสเขาคิดยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้หลังจากที่ฮิตไปทั่วโลกจนต้องมีซีซั่น2พอดแคสต์นี้มีการอ้างอิงเนื้อหาและสถิติอยู่หลายจุดใครอยากอ่านเพิ่มเติมมีลิงก์อยู่ใน description นะคะ เมืองปารีสในซีรีส์ที่ช่างดูแสนโรแมนติกแต่สิ่งที่ Emily in Paris ไม่ได้บอกเราคือยังมีอีกหลายอย่างที่ทำให้ปารีสเป็นเมืองที่ชวนอกหักเมื่อไปถึงแล้วเมืองไม่ได้เป็นแบบที่หลายคนคาดหวัง อย่างแรกคือกลิ่นเหมือนที่อัลฟี่พ่อหนุ่มอังกฤษร่วมชั้นเรียนภาษาของเอมิลี่ค่อนไว้คือปารีสไม่ได้สะอาดเนียบสักเท่าไหร่คล้ายๆกับเมืองใหญ่อื่นๆในโลกนี้หลายที่ในปารีสโดยเฉพาะในรถไฟฟ้าใต้ดินมีกลิ่นฉี่ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศจนติดอันดับหนึ่งกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองกลิ่นคู่บ้านคู่เมืองของปารีสเนี่ยมีที่มาอันยาวนานเพราะหลายบทความชี้ให้เห็นว่ามันเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เรียกว่าเวสปาเซียนหรือโถปัสสาวะสาธารณะที่มีข้อกั้นและข้างในก็จะมีโถไว้ให้ปัสสาวะ เวสปาเซียนเนี่ยเริ่มเข้ามาในปารีสประมาณกลางศตวรรษที่ 19 ตั้งแต่ปี 1834 และในช่วงพีคช่วงยุคประมาณ 1930 เนี่ยมีมากถึง 1,230 แห่ง นอกจากการปลดทุกข์แล้วเวสปาเซียนเนี่ยยังมีประโยชน์อีกหลายอย่าง บทความของ The Guardian เคยเล่าว่าโถปัสสาวะสาธารณะเนี่ยเป็นตั้งแต่พื้นที่ให้กลุ่มรักร่วมเพศได้แอบมาปลดปล่อยความเป็นตัวเองไปจนถึงช่วยปราบนาซีเพราะในยุค 1940 ถึง 1944 ที่นาซีเยอรมันเข้ายึดครองฝรั่งเศสเนี่ยโถฉี่สาธารณะนั้นแน่นขนาดด้วยทหารฝรั่งเศสเยอรมันและอเมริกันที่เข้าไปแลกเปลี่ยนข่าวของข้าศึก ก่อนที่เวสปาเซียนเนี่ยจะค่อยๆหายไปในช่วงปี 1980 ที่มีกฎหมายจัดระเบียบสุขอนามัย จนปัจจุบันนี้เหลืออยู่แค่แห่งเดียวไว้เป็นที่ระลึก เวสปาเซียนหายไป แต่การฉี่ในที่แจ้งไม่ได้หายไปไหน เพราะทุกวันนี้ยังมีคนแหกกฎหมายห้ามฉี่ในที่สาธารณะอยู่เรื่อยๆ จนรัฐบาลต้องหาทางจัดการกับฉี่ โดยหลายที่ติดตั้งอุริโททัวหรือโถฉี่สาธารณะเวอร์ชั่นสมัยใหม่ที่แปลงให้ฉี่เป็นปุ๋ยไปซะเลย ถึงแม้จะโดนคำวิจารณ์ว่าการทำแบบนี้มันคือการส่งเสริมการฉี่ในที่สาธารณะชัดๆ แล้วก็เป็นการทำลายทัศนียภาพที่สวยงามของเมือง แต่ยังไงยังไงดูแล้วท่าทางกลิ่นฉี่ก็คงต้องกลายเป็นเอกลักษณ์ของปารีสไปอีกนาน อีกเรื่องหนึ่งก็คือโจร เหมือนเมืองใหญ่อื่นๆอีกเช่นกัน ปารีสเนี่ยเป็นเมืองที่มีโจรชุกชุมโดยเฉพาะในย่านท่องเที่ยว ชวนให้หวั่นใจกับความปลอดภัย เว็บไซต์ Numbeo เผยข้อมูลสถิติว่าปารีสเนี่ยมีปัญหาอาชญากรรมด้านทรัพย์สิน เช่นการทำลายทรัพย์สินและการโจรกรรมสูงถึง 64.97% และปัญหาอาชญากรรมก็เพิ่มขึ้นในช่วง 3 ปีที่ผ่านมากว่า 70.2% ฉะนั้นการเดินหิ้วกระเป๋าแต่งตัวหรูเดินเฉิบเฉิบแบบเอมิลี่ในปารีสอาจจะเป็นเรื่องที่เกินจริงไม่น้อยสำหรับหลายๆย่าน และสำหรับหลายคนปารีสอาจจะเป็นเมืองในฝันที่อยากไปอีกหลาย ๆ ที แต่กับนักท่องเที่ยวบางกลุ่มอาจจะถึงกับเกิดอาการ culture shock หรือความตกใจกับวัฒนธรรมที่แตกต่างจนเป็นความป่วยใจ บทความจาก BBC ระบุว่าศาสตราจารย์ฮิโรอากิโอตะเรียกการป่วยที่เกิดขึ้นจากความผิดหวังในเมืองปารีสว่าเป็น Paris Syndrome พบครั้งแรกประมาณ 20-30 ปีก่อน มักจะพบในนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น บางรายเป็นหนัก ๆ ถึงขั้นต้องขึ้นเครื่องกลับบ้านพร้อมหมอหรือพยาบาลเพื่อให้คลายอาการช็อก อีกอย่างที่ Emily in Paris นำเสนอ คือภาพฝันดุจนิยายโรแมนต์แฟนตาซีว่าชาวฝรั่งเศสมีชีวิตรักสุดร้อนแรง สมกับที่มีของดังอีกอย่างของประเทศคือ French Kiss แต่พอมาดูชีวิตจริงก็ยังมีคนไม่น้อยที่คิดว่าชีวิตรักของเขาไม่ได้ฮอตขนาดนั้น จากสถิติหลายตัวที่วัดโดย Statista ในปี 2019 ที่บอกว่าจากกลุ่มตัวอย่าง 1,210 คนที่อายุ 18 ปีขึ้นไป มีผู้หญิงตั้ง 78% และผู้ชายอีก 57% ระบุว่าพวกเขาประสบความลำบากที่จะถึงจุดสุดยอด และผู้หญิงอีก 59%กับผู้ชายอีก 42%เคยแกล้งทำเป็นถึงจุดสุดยอดอีกด้วย แต่เรื่องที่ว่าสำหรับคนฝรั่งเศสนั้น การนอกใจเป็นเรื่องปกติ และไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์แตกสลาย ดูจะมีส่วนจริงอยู่เหมือนกัน ในปี 2015 หนังสือ Modern Romance เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจจาก French Institute of Public Opinion ไว้ว่า ผู้ชายฝรั่งเศส 55% และผู้หญิงอีก 32% ยอมรับว่าเคยนอกใจคนรักหรือคู่แต่งงาน แต่ดูเหมือนว่าการนอกใจเนี่ยจะไม่ใช่จุดจบของความสัมพันธ์ เพราะยังมีคนอีก 63% ที่เชื่อว่าเขาจะยังรักคนที่นอกใจพวกเขาได้ สรุปแล้ว ภาพลักษณ์ความเซ็กซี่ของคนฝรั่งเศสที่มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยที่ประเทศยังมีราชสำนัก ก็อาจจะไม่ได้มากมายท่วมท้นเท่าที่ซีรีส์นำเสนอ Emily in Paris อาจจะเป็นซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเรื่องหนึ่งของ Netflix จนได้เข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำในสาขาซีรีส์ตลกยอดเยี่ยม แต่ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นที่รักของนักวิจารณ์มากขนาดนั้น เพราะสื่อหลายสำนักก็วิจารณ์เรื่องความเชยของเรื่อง และการที่เรื่องเต็มไปด้วยการเหมารวมคนฝรั่งเศสอย่างต่อเนื่อง ทั้งในซีซั่น1และซีซั่น2 โดยเฉพาะนักวิจารณ์ชาวฝรั่งเศสที่บ่นกันยับ บทความของ The Guardian ได้รวบรวมคำพูดของนักวิจารณ์ไว้ หนึ่งในนั้นมีชาลส์มาแตง นักวิจารณ์จาก The Premier ที่ถึงกับพูดว่าเอาตรงๆ ตอนดู Emily in Paris มีหลายเรื่องมากที่ทำให้รู้สึกเหมือนโดนดูถูก เพราะสำหรับเขาแล้ว ชาวฝรั่งเศสในเรื่องถูกนำเสนอให้เป็นคนขี้เกียจที่ไม่เคยเข้าออฟฟิศก่อนช่วงสาย และเจ้าชู้เกินเยียวยาจนไม่รู้จักคอนเซปต์ของคำว่าซื่อสัตย์ แถมในซีซั่น2 ยังลามไปสู่การ stereotype คนอังกฤษอีกด้วย นักวิจารณ์จาก Irish Times ถึงกับกล่าวว่า Emily in Paris เป็นเรื่องที่แฟนตาซีพอๆกับ Lord of the Rings แค่มี Lily Collins ถือกระเป๋า Chanel แทนเอียนแมคเคลนที่ใส่หมวกปลายแหลม อย่างไรก็ตามนี่ก็ไม่ได้ฉุดความนิยมของเรื่องไปได้สักเท่าไหร่ เพราะล่าสุดในเว็บไซต์ Flix Patrol Emily in Paris ยังคงครองอันดับหนึ่งซีรีส์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตอนนี้ นำหน้า The Witcher และ The Silent Sea จนนี่อาจจะเป็นข้อพิสูจน์ว่าสำหรับคนดูอีกมากมาย ความจริงของปารีสอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับการได้พักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดสิ้นปีกับซีรีส์สักเรื่องที่ดูแล้วยิ้มแบบไม่ต้องคิดเยอะก็ได้ ฝากติดตามรายการ Eye Opening จาก Workpoint Today รายการที่จะพาไปเปิดโลกจริงที่ซ้อนทับอยู่ในซีรีส์ที่เราดูกับอายวาดฝันคุณาวงศ์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วพบกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ